สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identityv นะคะ และใช่ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว skin ใหม่นะ แต่เรานั่นได้กับเพื่อนนะคะว่า พวกเราจะเล่นธีมแนวอียิปต์กัน ใช่ ดูสิ เนี่ยใส่ skin ธีมอียิปต์กันทั้งหมดเลย ดู มีมัมมี่ มีฟาโรห์มีนกฟีนิกซ์และ ของอีไลคืออะไรนะจำไม่ได้ แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามาดูกันแล้วกันนะคะว่าตีนี้มันจะรอดหรือร่วงกันแน่ ดูสิคำสาปฟาโรห์มันจะมีอาถรรพ์อะไรร้ายแรงไหม และจะมีใครรอดกันไปได้บ้าง ก็ลองมารอติดตามชมกันได้เลยแล้วกันนะคะ และโอ้ใช่หรือเปล่าเกือบลืมละเกือบลืมละดู เป็น ธีมอียิปต์แต่ตู้ลืมเปลี่ยนเครื่องประดับนี้ก็ไม่ได้นะ โอเค เปลี่ยนเรียบร้อย มาพร้อมเล่น แต่ก่อนที่เกมจะเริ่มอะค่ะรบกวนทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก๊งอียิปต์นี้มันรอดชีวิตกันไปอย่างน้อยสัก2คนก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้าน pre-order ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้าน BaiMao Shop ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้เลยค่ะไม่ต้องห่วง เอาละทีนี้ก็รอให้เกมมันเริ่ม แต่บอกตามตรงนะ เรานัดเป็นที่อียิปต์แต่พวกเราอยู่ใน map ญี่ปุ่น เยี่ยม ครั้งหน้าเราคงต้องหาธีมญี่ปุ่นมาได้แล้วล่ะ แต่ธีมญี่ปุ่นมันก็ skin collab เล่นๆนะ ดูสิฮันโอเคเกรดอยู่กลาง map และเปิดหีบให้เพื่อนก่อนละกันเผื่อกองหน้าหรือไม่ก็ฟาโรห์นาอิบอะเขาจะมาเอาของนะ ดูสิเราจะได้อะไร นกดวงกุดไหม ไม่กุดได้น้ำหอม เดี๋ยวจะบอกว่าตาก่อนหน้านี้เราก็เปิดได้แต่น้ำหอมมาเน้นๆเลยนะ แถมเครื่องล็อกอีกต่างหาก งั้น ย้ายเครื่องแล้วกันแล้วก็บอกเพื่อนทีมด้วยว่าวีมันอยู่นี่ โอเค ไปกันแพนด้าแดง บอกเพื่อนก่อนเลย ห้องวีอยู่นี่นะอย่ามา มาเร็ว ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเขาเอาพี่ข้าวอยู่ เขาเอานกฟีนิกซ์อะซึ่งนกฟีนิกซ์มันมีวันตายไม่ใช่เหรอ งั้นเราคงไม่ต้องกังวลแล้วล่ะนะ เราตอนนี้ก็คงจะได้ชิวๆอะด้วยการปั่นไฟ อีกอย่างหนึ่งเราก็มีกองหน้าซับให้อยู่อะแล้วเราก็มีนายอิบอีก เนี่ยมีไทยต้อง 2-3 คน เขามีไทยเองอีกต่างหาก ดูสิ เพื่อนอะเอา เพื่อนเกินเลยเหรอ เพื่อนไม่ต้องรีบก็ได้นะ รอนั่งก่อนเพราะเครื่องเราเพิ่งปั่นเองอะ แต่ช่างมันเถอะ แต่ภายน้ำดูทรงน่าจะรีบไปแล้วมั้งเนี่ย คือเขาออกมาไกลอยู่นะ เดี๋ยว มันหมดตัวไอ้นั่นแล้วอะ เตรียมส่งให้เขาดีกว่า อ่ะ ไม่ได้โดนไล่หรอ เพื่อน มันโล่งมากเลยนะ แล้วถ้าถามว่ามุมนี้มันได้ไหมมันก็มีโอกาสนะ ถ้าเขาไม่มาทางนี้แล้วเขาเห็นแล้วงั้นออกไปเลยนกเนี่ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วค่ะ แต่จะยื้อต่อได้นานอีกขนาดไหน อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ย หวังว่าเขาจะยื้อต่อได้ยาวๆแล้วกันนะ หนีเร็วเข้าเพื่อนโอ้ไม่นะ แต่ก็เข้าใจได้แหละ คือพี่ข้าวเขาไม่มี skill ติดตัวแบบในการช่วยจุกอะ อย่างมากก็มีแค่โลงใช้หนี น่ามาเห็นเราอีก แน่จริงมาเด มาเลย จะได้ส่องนก ไม่ต้องมาแล้วมั้ง มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครแล้วนั่น โอ้ระเบิดเครื่อง ใช่มัน ยังไงเขาต้องสนใจคนที่อยู่ตรงนั้นมากกว่าเราแน่นอนค่ะ ดูสิ ไล่ตีใหญ่เลย โอ้โห รู้แล้วเราเป็นใครกองหน้านี่เอง เอาเลยวิลเลียมช่วยเสร็จปุ๊บ stun มันเลย stun มันเอา ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเรากลับมาช่วยมีคนพยายามวิ่ง stun แล้วเหมือนจะวืด ไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมส่องนกต่อแล้วกันนะ แต่ถ้าถามว่าเราช่วยได้ไหม คือเพื่อนมันจะระเบิดน้ำน่ะ ไม่ได้แฮะ โอ้โอ เพื่อนไม่รอดแน่นอนแล้วงานนี้ คือเราวิ่งไม่ทันน่ะ sorry นะ ฉันวิ่งมาทำไมเนี่ย อ๋อวิ่งมาปั่นไฟ โอเค เอาละค่ะ ดูท่าคำสาปฟาโรห์ของนายอิบมันจะทำงานแล้วนะ คือตอนนี้นายอิบไม่ได้ทำอะไร เครื่องมันเหลือ2เครื่อง และมัมมี่ฟอร์เวิร์ดก็ล่วงลงไปแล้ว เหลือแต่เรา กับฟาโรห์ที่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขนะกับการปั่นไฟ โอเค มัมมี่เขาลุกขึ้นมาแล้วด้วยความช่วยเหลือของฟาโรห์ สงสัยฟาโรห์คงขี้เกียจแบบ เธอต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อข้าอะไรประมาณนี้แน่นอนค่ะ ส่วนเราน่ะเหรอ ขอชิลก่อนแล้วกัน อ้าว ไม่นะ ฟาโรห์โดนไปซะแล้วคำสาปฟาโรห์ดูท่าจะหายไปแล้วค่ะตอนนี้ แต่ตอนนี้เราก็ยังชิลอยู่ ถ้าฟาโรห์อยากได้ฮิลก็มาบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราไปฮิลให้ แต่ขอคืนนี้ให้เสร็จก่อน อย่าถามว่าทำไม เพราะว่าตอนนี้ มัน ต้องมีคนเปิดไฟนะ และดูทรงเหมือนพวกเขาสองคนกำลังเอา จะบอกว่าพวกเขาสองคนก็น่ากำลังจะวุ่นวายกับเกตแต่ตอนนี้มัมมี่วิลเลียมล่วงลงไปแล้วค่ะ และอย่างน้อยๆ ฟาโรห์นายอิบเขาก็รอดชีวิตแล้วนะ ไม่เป็นไร เราจุดเครื่องนี้ก่อนได้ และเราคงต้องเตรียมช่วยนะดูทรง โอเค ฟาโรห์ตอนนี้ปั่นไฟอยู่ งั้นเราก็รอสิ โอ้โอดูถ้าจะรอไม่ได้แล้วค่ะ เก๊แกไปเลยอะ กลับมาหาเราก่อนเร็ว เดี๋ยวเรารอช่วยนะ มาดิแน่จริงเดียวดิ เราส่องนกอยู่นะ เราส่องอยู่นะ ส่องอยู่ แน่จริงตบแล้วเดตบแล้วดิปลาชะโมงอย่างนี้เสร็จโจรหลบได้ อ่ะดึงใช่ไหม งั้นเราก็ช่วย แล้วเราก็บล็อกไปหนึ่งที เป็นไงล่ะ นกใกล้ได้แล้ว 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 มันไม่ได้อยู่ดีอ่ะ มันข้ามน้ำไม่ได้เดี๋ยวตาย รอก่อนแล้วกัน โทษนะเพื่อน เดี๋ยวเราคอยเตรียมส่องนกให้ ขอนกก่อย ขอนกหน่อย ฟาโล ฟาโลปั่นไฟไป เดี๋ยวอีไลผู้นี้แบกเอง อีไลผู้นี้ช่วยเอง คือแค่34% จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดก็ต้องรอดแล้วนะ โอเค 43 แล้ว รอสักนิดหนึ่ง รอนิดหนึ่ง โอ้โห เกตก็ไม่ยอมให้รอเลยเนาะ หลบตรงนี้ก่อน อย่าคิดนะว่าเราไม่รู้นะเราก็หลบได้ โอ้โอ60ละ ยื้อแป๊บหนึ่ง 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 ยื้อไม่ได้แล้วนกเลยละกัน โทษทีนะคุณโบวี่ แต่เราต้องรีบชิ่งน่ะ โอเคช่วยได้แล้ว ทีนี้ต้องบล็อกอะ ต้องห้ามเขาโดน damage น้ำนี่แหละปัญหา เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเลย เพื่อนเลย มันเลยอีกแล้ว โอ้โอ ฮิวเลยแล้วกัน หวังว่าจะทันนะ ทันไหม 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 ไม่ทัน กรีด จุดเลยเพื่อน นกยังไม่มีด้วย ดูท่าตานี้น่าจะกลายเป็นออกหนึ่ง คำสาปฟาโรห์มันช่างอันตรายยิ่งนัก แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฟาโรห์ยังไม่ได้ใช้ไทยนี่นา ฉันลืมไป ตัวช่วยคนเดียว มัมมี่ฟอร์เวิร์ดก็ช่วยอีกต่างหาก โทษทีฉันหลบนะกันนะ เห็นละ ว่าแต่เขามีอะไรนะฉันลืม ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเอาตัวรอดให้ได้แล้วกัน ว่าแต่ฟาโรห์เธอเปิดเสร็จยังเนี่ย เปิดเสร็จยัง ปลาฉมูกอย่างนี้ เสร็จโจนะตัววิ่งแล้ว ตัววิ่ง โอเค ไปตัวใหญ่เปิดเสร็จแล้ว ฟาโรห์มาช่วย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีนก ไปเองได้นักเลงพอ ไทยไม่ต้องครับ ฟาโรห์อยู่เฉยปั่นไฟไปพอ เก๊ะหมันไส้วิ่งตบฟาโรห์บล็อกให้ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ อย่างน้อยๆไอตี้ฟาโรห์อียิปต์นี่มันก็อยู่รอดแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมแล้วกันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself ต่อไปธีมอะไรดีเพื่อน